สวัสดีครับ ผมคุณครูสุไลมานมุลมีนะครับ เป็นคุณครูวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนบ้านป่าเร็ดครับ โรงเรียนบ้านป่าเร็ดตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลปรักหนูอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสามซึ่งอำเภอนาทวีเป็นหนึ่งในพื้นที่พิเศษที่ติดกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามประกาศของคณะรัฐมนตรีนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าเร็ดกว่าร้อยละเก้าสิบนับถือศาสนาอิสลามซึ่งมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและการกินอาหารต่างๆเสมือนกับคนพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกลุ่มอาหารจำพวกข้าวหรือที่เรียกว่านาซิต่างมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวเช่นนาซิกาบูหรือข้าวยำนาซิเบลาแจหรือข้าวคลุกกะปิหรือกลุ่มนาซิอื่นๆซึ่งจากแนวคิดดังกล่าวนำมาสู่การออกแบบหน่วยการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตภายใต้ชื่อเรื่องนาซิข้าวที่มากกว่าข้าวโดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการสาระวิชาต่างๆเข้าด้วยกันผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จำนวนแปดกิจกรรมซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมที่หนึ่งเศรษฐีนีกับโรงสีข้าวกิจกรรมดังกล่าวเน้นให้นักเรียนรู้จักการสืบค้นพันธุ์ข้าวแหล่งเพาะปลูกที่พบในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย กิจกรรมที่สองวิทยาศาสตร์ของข้าวและโภชนาการทางอาหารซึ่งกิจกรรมนี้เน้นให้นักเรียนรู้จักองค์ประกอบของเมล็ดข้าวการเจริญเติบโตของข้าวในแต่ละช่วงวัยการใช้สีธรรมชาติในการย้อมข้าว การทดสอบแป้งในข้าวรวมถึงการคิดค่าพลังงานของสารอาหารต่างๆซึ่งท้ายกิจกรรมกำหนดให้นักเรียนนั้นสร้างแบบจำลองการเจริญเติบโตของข้าวในแต่ละช่วงวัยรวมทั้งการใช้สีจากดอกอัญชันในการย้อมสีข้าวอีกด้วย กิจกรรมที่สามคือ Coding ไปอิงมากันนาซิโดยกิจกรรมนี้ฝึกฝนให้นักเรียนรู้จักการลำดับขั้นตอนของชุดกิจกรรมคำสั่งเมนูข้าวพื้นเมืองของจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งทำให้นักเรียนรู้จักลำดับขั้นตอนการวางเงื่อนไขการเรียนรู้ Unplug Coding กิจกรรมที่สี่มีชื่อว่า English Fit for Fun ซึ่งกิจกรรมนี้มีการฝึกให้นักเรียนสร้างสถานการณ์จำลองเมื่อมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องการสั่งเมนูอาหารพื้นเมืองของจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านการค้นคว้าคำศัพท์ภาษาอังกฤษส่วนประกอบของเครื่องปรุงอาหารต่างๆเป็นต้นสำหรับกิจกรรมที่ห้าคือลักโลกไปกับสาวชาววังโดยกิจกรรมนี้มีจุดประสงค์ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและท้ายกิจกรรมกำหนดให้นักเรียนสร้างสรรค์ภาชนะจากใบตองให้ได้หลากหลายรูปทรงเพื่อแลกกับของรางวัลประจำกิจกรรมอีกด้วยสำหรับกิจกรรมที่หกมีชื่อว่าช่างตวงไม่ลวงใจโดยกิจกรรมนี้เน้นให้นักเรียนรู้จักใช้เครื่องมือในการวัดชั่งตวงสำหรับใช้กับภาชนะที่ประดิษฐ์จากใบตองหรือวัสดุอื่นๆที่โจทย์กำหนดให้และกิจกรรมที่เจ็ดคือกิจกรรมกล่องสุ่มนาซินี้พี่ให้เธอโดยกำหนดให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเลือกกล่องสุ่มซึ่งภายในจะมีเมนูอาหารเครื่องปรุงและวิธีการทำอาหารโดยนักเรียนร่วมกันวางแผนประกอบการทำอาหารการจัดจานซึ่งทำให้นักเรียนมีทักษะในการวางแผนและการปฏิบัติงานร่วมกันผ่านการฝึกฝนการทำอาหารจากกล่องสุ่มที่โจทย์กำหนดให้ และกิจกรรมที่ แปด ซึ่งมีชื่อว่าเติมเต็มด้วยสตรีม โดยกิจกรรมนี้กำหนดให้นักเรียนนั้นใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม และชิ้นงานสร้างสรรค์เชิงศิลปะ โดยมีการกำหนดโจทย์ให้นักเรียนสร้างแบบจำลองและโมเดลรถหุ่นยนต์ในอนาคตสำหรับเก็บเกี่ยวข้าว ภายใต้เงื่อนไขที่กิจกรรมกำหนด ซึ่งรูปแบบกิจกรรมดังกล่าว จะส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และมีทักษะในการสร้างสรรค์ชิ้นงานเชิงนวัตกรรมในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วย
ขอขอบคุณโครงการ Kid Rangers ชวนครูวิทย์-คณิตมาคิดให้ว้าวปีที่ หก นะครับที่ได้ให้โอกาสผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเข้าร่วมอบรมนะครับผมก็จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการอบรมครั้งนี้นะครับมาขยายผลต่อยอดนะครับให้กับคุณครูนะครับแล้วก็นักเรียนในโรงเรียนบ้านป่าเล็ดนะครับได้ เรียนรู้นะครับแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปต่อยอดนะครับเพื่อก้าวสู่การเป็นนักเรียนนะครับในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับขอบคุณครับ